มาขนาดนี้จะอยู่เหรอ FC บอกให้ ไม่รู้อยู่ FC ก็บอกว่าให้ผมไปกดไปอะไรงี้ ผมก็ไม่รู้ FC บอกอย่างนั้นไง โกรันปิดคำเชิญอ่ะเมื่อกี้พี่ FC โกรันบอกให้ผมกดไปโกรันปิดคำเชิญอ่ะพี่ ใช่เอาพอดีพอดีผมไม่รู้ไงว่า พูดอะไรแล้วได้แค่ไหนหรือยังไง เพราะผมก็เหมือนพี่ๆเลยตอนเนี้ยไม่รู้อะไรเลย <laughs> ทำน้องร้องเลย ก็ FC ก็คิดถึงไงพี่ FC ไง ทำดีเอาเบียร์เป็นหนึ่งลัง <laughs> พี่ยกมาเลย ยกมาเลย แววตาเศร้าเลยน้องหินเขาอาจจะฝุ่นเข้าตาไหมพี่อาจจะฝุ่นเข้าตา ไป PK โกรันไปเอาของขวัญจากพี่เบื่อเร็ว พี่เบื่อโกรันไม่รับอ่ะเอ้ยโกรันปิดคำเชิญอ่ะ ทำไมอ่ะพี่เบื่อจะอะไรอ่ะบอกโกรันเชิญมาก็ได้พี่ บอกโกรันเชิญมาก็ได้ครับ MVP มากจริงเหรอพี่ ผมก็พูดไม่ถูกอ่ะพี่ไมเคิลสวัสดีครับ เลี้ยงกาแฟน้องบ่าว <laughs> แบตจะหมดครับผมก็แบตจะหมดเหมือนกัน ใช่ผมฟังเปียโนพูดไม่ทันเหมือนกันอ่ะ ผมฟังไม่ทันเหมือนกัน อ๋อ แต่ล่าสุด อะไรนะ ถ้า โหพี่ไนตัสผมครับโหขอบคุณ รถสีเหลืองครับพี่ ไปญี่ปุ่นวันไหน14ครับวันที่14นี้ครับ MVP อะไรพี่ผมพูดไม่ถูกเหมือนกันเมื่อกี้ ไหนอะ โกรันเขาบอกให้ผมกดไปเหรอ แต่น้องเขาปิดคำเชิญอะ ทำดีแล้ว สวัสดีทุกคนนะครับพี่ๆ 1,700 คน ทีละนิดทีละหน่อย แล้วสรุป F4 ไม่รู้วันนี้ผมไม่รู้ อย่างน้อย ก็นั่นแหละ FC บอกให้มาหาโกรัน
FC พี่ฮินมาบอกว่า พี่ฮินจะห่อมา
เอ้า แล้วมีสายลุกมาบอกพี่ สายลุกมาบอกพี่ไงว่ากดหมาโกรันเร็ว แล้วพี่ก็บอกว่าฮะ อ่ะ
FC บอกหนูว่าพี่ฮินจะขอมาแต่หนูปิดคำเชิญอยู่
ใช่พี่ก็บอกว่า โกรันติดคำเชิญอยู่พี่จะกดไปได้ไง
มาหนึ่งตามมาพี่ฮินมา
ได้พี่จะลงละเหมือนกัน
โอ๊ยพี่ที่รับปริญญาใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยรับวันที่9เนี่ย
โอ้ congratulations
โอ้ผมครับ โกรันก็เพิ่งรับไปนี่ใช่ป่ะใช่
ใช่ ต้นเดือน เดือนที่แล้วค่ะต้นเดือนที่แล้ว
พี่เบื่อสั่งมาจริงเหรอไม่น่าใช่มั้ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณดอกกุหลาบ
พี่เบื่ออยู่เหรอ
ไม่อยู่
เออ <laughs> แล้วใครพิมพ์เนี่ย <laughs> ผมก็เชื่อไปหมดโกรันคนดูเท่าไหร่อ่ะ
180ค่ะ
โอ้100เหมือนกันนะแต่ว่าเติมเลขศูนย์ไปอีกนิดนึง
โอ้โห
FC ให้เล่น FC ให้เล่น พี่ๆก็อ่าน
โดนต้มหนูโดนต้มจนเปื่อยแล้วเนี่ย
เออพี่เขาโดนต้มเนี่ยใครบอกเนี่ย <laughs> ว่าแต่เมื่อกี้พี่เบื่อมาส่งของขวัญให้อยู่
อืม
ใช่เพราะว่าโดนพี่ฝ้ายแกล้งให้เดินไปเซเว่น
อืม
ทาหน้าหัวม่วงไปเดินเซเว่นเมื่อกี้
หัวม่วงด้วยเหรอ
ใช่หัวม่วงเลย
โหดมาก
แล้ว คนตกใจเลย
ใครไม่ตกใจบ้าง
เดินเข้าเซเว่นเขาตกใจเลย สะดุ้ง
1,500อ๋อ1,500คน500คนเหรอโห
ได้พี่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 นอนกันหน่อยนะพี่พี่ผมรู้พี่พี่ไม่ค่อยได้นอน เกมเดียวแล้วครับพี่พี่เดี๋ยวผมก็จะลงแล้ว
ค่ะคุณค่ะ
ได้ครับทุกคนได้ครับ
พี่เต้ขอบคุณค่ะพี่ดากอฟขอบคุณค่ะ
ขอบคุณดอกกุหลาบครับ เอ้ยแต่โครันไล่หลายเวลานะช่วงนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมเมื่อเช้าก็ไลฟ์ให้พี่เห็นใช่ไหม
ตอนเช้าจะไลฟ์พวกแบบทำอาหารกิจกรรมอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเออดีดีดีจะได้แบบ
ค่ะ
มีหลายอย่าง
ใช่แล้ว
ก็แอร์ทิ้งเลยแอร์ยังไม่เย็นเลยพี่ห้องผมอ่ะ สวัสดีทุกคนนะครับ
แซวพี่หิน เดี๋ยวพี่ไปซักผ้าเหรอ
แซวอะไรคะ อ๋อยังไม่ถึงรอบพี่
ยังไม่ถึงรอบด้วย
<laughs> ยังไม่ถึงรอบพี่
พี่การตื่นแล้วเหรอคะ โอ้เมื่อเช้าหลับคาไลฟ์เลยนะ
สวัสดีทุกคนนะครับฝากแท็บๆหน้าจอนะพี่ๆโกรันสวยขึ้นมาก
อืมขอบคุณค่ะ
ไม่สวยได้ไงพี่เขาจบปริญญาแล้วเขาโตเป็นสาวแล้ว
ใช่เป็นสาวแล้ว
ใช่
เป็นสาวที่ยังเหมือนเด็กอยู่
โอ้อุตส่าห์ชงสดิดดี
ไม่เอาหนูไม่อยากรีบโตหนูไม่อยากรีบแก่
อ๋อยังไม่อยากรีบโต
หนูอยากคงตัวเองไว้แบบนี้ไม่อยากแก่
น้องจะมีออกซิงเกิลใหม่ไหม มีออกซิงเกิลใหม่ไหม
มีค่ะมีค่ะ
อืมอ๋อเออที่เคยบอกพี่ไง
เบ
ใช่ปะ
บี้
ที่เคยบอกพี่ไงพี่จำได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่หืนฝากด้วยนะคะ
เออ
FC ขาหื่นฝากด้วยนะคะ
ไง
ฝาก support โกรันด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะครับ
พี่เบื่อบอกพี่
เร็วๆนี้ป่ะหรือว่าอีกต้นปีป่ะถ้าจำไม่ผิด
น่าใช่ค่ะ ประมาณนั้น
ต้นปีเออ
ใช่หนูเป็น baby ไม่หนูเป็น honey
โอ้พี่ๆ1,300คนขอหน้าจอให้ถึง100,000สักครั้งหนึ่งพี่เพื่อเป็นบุญตาผมหน่อย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยถึงแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยถึงแล้ว แล้วพี่เบื่อไปไหนทำงานเหรอ
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่
อ๋อ
พี่หินเขาดูได้แล้วนะว่า ใคร tap บ้างใครไม่ tap บ้าง
ดูได้ยังไงอ่ะดูยังไงอ่ะ
พอไปที่ตรงคนดูใช่ไหมคะ แล้วก็กดชื่อ แล้วจะเขียนว่าส่งความคิดเห็นตรงข้างมุมบนน่ะ มันจะเห็นที่ลองกดดูขึ้นเลย
อ๋อ อ๋อเฮ้ย เจ๋งนะเนี่ยเอ้ยพี่ธนูเยอะนะเนี่ยพี่ธนู สวัสดีครับพี่ทีวาย โย่สวัสดีครับน้องฟาเลมสวัสดีครับ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
อีก30 วินะครับพี่ อีก30 วิครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหจะถึงแสนแล้ว
พี่ชยุทธขอบคุณค่ะ พี่เต้ขอบคุณค่ะ พี่การขอบคุณค่ะ พี่ฝนนะพี่ซูเปอร์
โย่
พี่เออพี่บอยนะคะ เออพี่ชยุทธขอบคุณ
สวัสดีครับพี่เจ๊เกตส่ง
เปลี่ยนเสื้อ
ตอนไหนพี่ใจเดี๋ยวเจ๊เกตส่งประมาณต้นเดือนเอ้ย ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวรอติดตามพี่เดี๋ยวเอาข่าวสารมาให้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันโอ้ขอบคุณ100,000ไลค์ครับขอบคุณ100,000ไลค์
ว้าวผ่านมาแล้ว
ได้โกรัน ไว้เจอกันนะครับ
ได้เลยค่ะพี่ฮินบ๊ายบายค่ะ FC ค่ะคือสวัสดีนะคะ
ครับ ขอบคุณพี่เบื่อด้วยนะครับ
มีความสุขนะคะ Have a good day.
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับพี่ๆ1,400 คนนะครับผมไปก่อนนะครับก็ เสพกันพอดีพอดีครับอย่า คิดเยอะคิดเองคิดไปเรื่อย <laughs> นะครับพี่ๆฝันดีนะครับพี่ๆขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ บ๊ายบายครับ ไปแล้วครับ พี่เบื่อมาเมื่อกี้ ฮะไปแล้วผมไปแล้ว